สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ ไปพี่น้องครับไปหาอีลากัน
ลูกสาว เชียร์นางสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง หาน หอบเอาความฝัน มา จอบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ผมยืนงง พ่อหัวหน้าวงหรือพ่อวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า
เสียงเพลงนี้ครับ1 วัน 1 ล้านวิวมาแรง นางฟ้า
พี่สาวยุคใหม่หัวใจมาเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้ต้องเจ้ามาให้คนมันไง ไล่สไตล์ของนางฟ้านา
สองสาว
ใจ ไม่ลิขสิทธิ์เด้อจ้าผู้บ่าวนางฟ้า
ไปพี่น้องเข้ากันไปคือเขานั่นล่ะ
ที่โยฉันตอนหัวหน้า
ตอนนี้อาจโดดปุ๊บ
เมียไม่จ้า อยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโด่งต้องผู้ทรงชายา ยังป่าดานผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามานางฟ้าสิพายาว มา เอามาที่ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 พวกผู้บ่าวนะ มาละมามวนน้ำกันเสียงสีสันในงานและเจอกันวันนี้หน้าเวทียังด่านังฟ้าที่พาเชิญเด้อน้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  เฮ้ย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  ลำเพลินสู่เขาลำเพลิน เฮีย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  ยกไปน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันนะคะเด้อ เอาดอกดองน้ำอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหนกต้องให้สมฉายาดังป่าทางทุกคนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว อ้าวฮานี่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงยาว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 หรือว่ายาวยาวพวกผู้บ่าวนะ นาละมาบนน้ำกันสังสีสันในงานและซอยกันวันนี้หน้าเวทียังผ่าน้ำฟ้าสิพาเสิร์ชเนละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  ยาวไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดองดองน้ำอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโหนกต้องให้สูงใจ น้ำฟ้าหน้าหานผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันนะคะเด้อ บอนมันมาน้ำกันเด้อจ้า เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ มือสิบนิ้วรัตนาพรพอดไว้ ในจิตใจที่มาชมด้วยใจหวังฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังกันใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา
ป๊าด อุ๋งอิ๋งเด้าว่าพี่น้องเห็นบ่
รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมห่างไกลเป็นหมอลำใด ยังได้พอครูสอนมาได้มิตรอาจารย์ตำนานครินผู้เขียนก่อนลำสิงทั้งสอนห้องดอกใส่แขนสมมาตรแม่นได้เรียนรู้ดอกทั้งศิลป์จังได้ลำหากินส่งเรียนจบของได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อไตสอนแยงคือเห็นแจงเปิดทางวันที่พ่อมองเป็นผู้ทรัพย์ดังทองความหวังของครอบครัวได้ ใจอย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนคำคนที่ทางอาชีพหมอลำจะทุ่มให้บูชา อาชีพหมอลำจะทุ่มให้บูชาขอแค่ศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำหลวงปู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยมาเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนที่เคียงข้างพอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที พอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่ามันมอง ฟังลำลองละวันใหญ่มาถึงถึงคำหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนไปมาฟอดให้เงินทองดอกมาอัง ไปมาฟอดให้เงินทองดอกมาอังผู้พันนังก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือ รวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้น ให้คนนับหน้าถือตา ให้เจ้าภาพศรัทธานำจงเจริญ ความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญ จะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่า อย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดี พร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนจริงใจ ขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในห้องใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกความมา เด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่ลืมลงขอให้หนูยังคง กำใจแฟนบ่มีสิ้น ขอบคุณนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจเราเวทีกันละกันนะคะเด้อ เสียงปรบมือสวดๆจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางชัยภูมิสุภูสุคนกันละกันนะคะเด้อละกันสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ดันนะเลยสุดเนาะค่ะเนาะ อ่ะไปกันต่อกันละกันค่ะอาจารย์เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้คือเว้าหลายแท้เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ